こいつで決め
เฮ้ยดูพลังมาดิ เฮ้ย เออเอาไปได้ไปได้โอ้ยบอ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 บได้ไปได้ไป จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม โอ้โหแพ้โอ้โห
仮面ライダースーパークライマックスヒーローズ。
โย่สวัสดีครับผมเจ๋งดีนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Wizard PP นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมกระดานต่อสู้นะครับว่าแต่ผมลืมบอกไปว่าผมเพิ่งเล่นเนื้อเรื่องจบไปประมาณ2วันที่แล้วนะครับผมก็เข้าใจระบบมันดีนิดนึงนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลองเล่นกันดิ ไอสัตว์ลิ้นกูพันไอ้เหี้ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยครับ let's go โอเคผมจะโอ้ลืมไปว่าผมจะเล่นกับบอทนะครับเพราะว่าผมเล่นเรื่องจบไปแล้วนะครับผมเนี่ยไม่ใช่ดูนะ
スーパーヒーローズ
เดี๋ยวทิ้งเพื่อนกู จบ 100% ครับผมเผื่อจะจบได้โอ้โหโคตรยากลำบากเหลือเกินนะครับ
ゲームの設定を変更する
ผมจะไปดูนี่เลยครับตั้งค่าไม่ใช่ไม่ตรงนี้ CPU ครับตั้งค่าทุกอย่างโหดหมดเลยนะครับโอเคครับ แบบโชว์ใหม่ขอโชว์ใหม่นะครับ บันทึกเลย กดเข้าทำไมโอ้โหสมองเบลอเหลือเกิน
コンピュータと対戦する。
ไม่รู้กันว่าผมจะเล่นตัวละครใด <laughs> พูดภาษาอีสานได้ไงวะเนี่ยโอเคมีวิสาเพราะผมนับนะครับผมมันจะเป็นพวกคาเมนไรเดอร์สมัยก่อนนะครับก็คือตัวเอกเวอร์ชันนี้มันเป็นตัววิสานนะครับแล้วก็โพเซ่ครับโฟเซ่ไม่ใช่โพเซ่โอ้โหคุย ผมจำได้ว่าตัวละครที่ผมชอบครั้งแรกตั้งแต่ผมเข้าวงการมาไรเดอร์นั่นคือมาไรเดอร์คูกะครับผมใช่ไหมเนี่ยร่างนี้แล้วก็อันดับ2ก็โอสนะครับโอสนะครับผมแล้วก็โพเซ่ครับผมยังจำได้ยังจำคำมันได้ <laughs> เล็กกูพันประจำอย่างวะ ผมยังจำคำเอกลักษณ์มันเลยครับอวกาศมาแล้วโอ้ยเยี่ยมแมน โอเคผมเลือกตัวละครก่อน รู้แล้วเอาตัวอะไรนี่เลย นะครับผมเราจะมาเล่นมาเดอร์คาบุโตะนะครับแต่ไม่เล่นเราไม่ได้มาเล่นมาเดอร์คาบุโตะฝ่ายดีนะครับเราจะมาเล่นตัวร้ายนะครับโอ้โห ตัวร้ายที่มันอยู่ในจักรวาล อะไรว่าผม จำไม่ได้โอเคลองเล่นกันดู ว่าทำไมวันนี้ผมลิ้นผมพันอย่างวะโอเค ถ้าผมพลาดสะใจก็แปลว่าผมเล่นบ้านเพื่อนนะครับผม ถ้าเอฟเฟกต์หรือว่าจอกระพริบก็แปลว่าผมปิดเอฟเฟกต์นะครับผมเพื่อเป็นการให้มันลื่นๆนี่ครับผมโอเค <coughs> แกเป็นใครน่ะ
お前に渡さない。
ผู้ขวดคุย ฉันคือมาเดอร์คาบุโตะไฟดี
ラウンドワン、
จะฆ่านาย
ファイ
เอสอุ้ย เอสนี่ยิง เอสทำไมมันตีผมไม่ได้หรอวะ โอ้ยกูขอโทษกูขอโทษโอเคใจเย็นใจเย็นจับ จับได้อยู่กระโดด สับเฮ้ยไม่ได้บล็อกได้ชึบปึ๊กปึ๊กผมลืมบอกไปวิธีการ combo นะครับผม ให้สังเกตที่ค่าพลังข้างล่างซ้ายมือของผมนะครับว่ามันมี3หลอดเพราะฉะนั้นโอ้ยเชี่ยโอ้กูได้พูดเลยคือแบบว่าเรากดต่อยแล้วเรากดตัว R นะครับผมมันจะสามารถต่อ combo hit ได้นะครับโอ้ยกูดูโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกาะกูเฮ้ย เวลาจะหยุดต่อ combo เอ้ยอุ้ย frame rate กระจายผมก็ไม่เข้าใจกันว่าทำไม เขาเรียกว่าทำไมเกมคาเมนไรเดอร์นะครับผมทำไมมันต้องเล่นแค่30 fps ด้วยวะผมก็ไม่เข้าใจจับ เอาเยอะ เมื่อกี้เพื่อนผมลองมาเกมกานะครับผมถ้าเห็นผมพูดแต่ก็ช่างแม่งนะครับจะไอ้เชี่ยกูโดนปาด โอ้โหโคตรแรงไอ้สัตว์มึงแรงจังวะ เฮ้ย เอ้ยจับได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เหี้ยครึ่งหลอดมึงเย็นไอ้เดี๋ยวนายเจอ combo เราอิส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 เฮ้ย โอ้ยอิสอิสอิสกอแตกไหมกอแตกอิสอิสอิส combo เฮ้ย อิสอิส ไหนว่าจะต่อ combo ให้ทุกคนดูวะ เฮ้ยดูพลังมาดิ เฮ้ย เอาไม่ได้ไม่ได้โอ้ยบอ ได้ไหมได้ไหม จะได้ไหมจะได้ไหมจะได้ไหม โอ้โหแพ้โอ้โห ตอนนี้คาบุโตะฝ่ายดีกับคาบุโตะฝ่ายร้ายก็เสมอกันนะครับผมโอ้บ้าเหลือเกิน อะไรพวกนี้กูแพ้หมดได้ไงวะเนี่ย โอ้โหของจริงคอหักตายแล้วครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ ไม่น่าเลยผมไม่น่าเสียไม่ตายเลยอ่ะ มาถึงแบบตัดสินของเรา เคยคาบุโตะฝ่ายดี กูต้องเก่งกับมึงสิว้าวเหี้ยโซติอันหน้ากูเลยว้าวเอ๊ะใจเย็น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 อิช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  เดี๋ยวดิจุดจุดอุ้ยนี่ไงวะอิช combo อิชอิช อิชอิชอิช ปึ๊กปุ้งที่ปาตาดาเฮ้ยปึ๊กโอ้อิชโอ้อิชปุ้งมาดิมาดิมาดิอิช ปุ้งเต็มเลยเต็มเลยจุ๊บจุ๊บไอ้อะใจเย็น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไอ้เหี้ยคิมาสไป no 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 เหี้ยแม่งลงหน เดี๋ยว no โอ้กูแตกกูแพ้ได้ไงวะเนี่ย เราต้องมีอีกตาล้างหน้าล้างตาแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นตัวอื่นแก้มันแล้วกันครับนี่เลยตัวนี้ คาบุโตะผมจะไม่เล่นแล้วฝ่ายมืดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคนดูไม่น่าจะเบื่อนะครับ โอเคเลยเคนชิน เดี๋ยวสถานที่แป๊บหนึ่ง นี่เลยตัวนี้ map สวย map สวย สีสวย ผมจะได้ว่าค่ายที่สร้างเกมอนิเมะก็เป็นค่ายเบนเพชโตนะครับผมเรื่องสร้างเกมหรือเปล่าหรือว่าอนิเมะหรือว่าอุลตร้าแมนคาเมนไรเดอร์อะไรพวกนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมว่าผมเทไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่นะครับผมแค่ดูผ่านๆนะ
おばあちゃんが言っていた。
เฮ้กูเลยใส่กล้อง ท่านี้โกเนอร์คือผมชอบท่า L กับ O มันครับดูนี่นะ <laughs> ท่านี้มันโกงโกงดูเลือดโอ้โหเกือบครึ่งหลอด <laughs> ผมบอกไปว่าถ้าผมเมื่อกี้ว่ามันจะลดหลอดเลือดสีแดงครับผมหลอดเลือดสีแดงว่ามันสามารถ รีมาเป็นเลือดสีเขียวได้นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะเฮ้ยโอเคเอ้ย คำไม่รวยเด้อ ตัวอย่างช้าลง เอ้ยเฮ้ยโอ้โหบล็อกได้ไงเนี่ยนาย เอ้าเฮ้ยเราบล็อกได้ไงวะหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้บล็อก ไปบล็อกกูได้ บล็อกกูได้บล็อกกูได้ ทำไมมันโหดจังวะ โอ้เดี๋ยว กูมันเก่งจังวะ ไอ้ปึ้งมาดิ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 จะปักป้องป้องอุ้ยคนแรงคนแรง เกาะนายจะหมดแล้วคาบุโตะเกาะแตกไหมไม่แตกเว้ย เอ้ยนี่เลยนี่เลยเฮ้ย Rider Kick Rider Kick มันดิ เอ้ยไทมัสปราย Rider Kick อุ้ย ผมจะไม่อยู่ใกล้มัน ไม่โดนเลือดปุ้ง แปะ Rider Kick แตกไม่แตกไม่แตกเฮ้ย Rider Kick ปุ้งแตกเลยงานนี้ เฮ้อ หนึ่งหนึ่งแล้วนะคาบุโตะ ไหวไฟไหมไฟไหม Rider Kick ไม่โดนแปะ บูดาตาดา กูโดนจระเข้ฟาดหางไม่ใช่จระเข้ฟาดหางเตะก็คอเย้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย Rider Kick โอ้โห combo เมื่อกี้ Rider Kick แปะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอ้ระเบิดพลังซุปเปอร์ไซเย่เฮ้ยอาจารย์ปุ๊ไม่ อุ้ยเกือบโดนต่อยไม่ใช่เกือบโดนต่อยเกือบโดนจับ Rider Kick Rider Kick จะท่านี้หน่อยจึ๊กให้ไม่โดนโอ้โอ้ทำไมผมโดนจับประจำวะ Rider Kick โอ้ อย่าเดินเขี่ยหน้ามันช่างมัน Rider Kick เต็ม มาผมจะปิดฉากไม้ตายนะครับผมไทมัสปราย เห็นชัดละ ฮึบ เฮ้อ Rider Jump Rider Kick Rider Kick ตูม โอ้น้ำลายเต็มหน้าจอเลย <laughs> กระจอกสิ้นดี กูชนะแล้วหัวขวด โคตรเท่เลย
キャラクターを選んでくれ。
โอเคก็น่าจะจบที่นี่นะครับผมว่ามันมีแค่นี้เพราะว่ามันมีตัวละครที่ผมชอบไม่กี่ตัวคาบุโตะก็ชอบนะครับแล้วตัวนี้มาริเดอร์โบซี่ด้วย นะครับแล้วก็คูกะแล้วก็มาริเดอร์โอ๊ตแต่น่าจบที่นี้เพราะว่ามันน่าจะรอดไป10 นาทีแล้วใช่ไหม ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่เจ๋ง TV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบ๊ายบายครับยูโน่คนดีอันไรเดอร์คิกเลยไรเดอร์คิก เอ้าลืมไปผมลืมเปลี่ยนร่างเว้ยเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเลยเปลี่ยนร่าง เล่นเพลินไปเลยอึชนี่มันนิ่มนี่เลยไรเดอร์คิกไรเดอร์คิกมีท่าสวยหน่อยจะอึชไม่ได้เว้ย ระเบิดระเบิด ไม่ระเบิดอ่ะจะต่อย แต่ของแกแล้ว ระเบิดพลังซุปเปอร์ไซเย่ครับผม พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับหำตุงที่ใหญ่ยิ่ง โคตรฟู